เสียเป็นหนึ่งแต้มครับผม เสียดายไม่เห็นช็อตกัดครับตอนถ่ายถ่ายตั้งนานครับถ่ายคลิป ไม่กัดครับ เปลี่ยนเหยื่อเป็น เตะ แก้คันกิวครับตัวนี้ เรียบร้อยเลยครับ ไซส์สวยครับผม เสียดายที่ไม่เห็นตอนมันกัดครับ ให้ดูหมายครับผม ย้อนแสงนะครับหมายก็เป็นหมายวิ่งครับผม หมายวิ่ง ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ